あんなとこで
ฮะจะต้องอยู่ในที่แบบนั้น
いつまで暮らさなきゃいけないの？
ไปจนถึงเมื่อไหร่กันเนี่ย โอเคนี่เราก็วิ่งมาจนหาถ้ำ
クリリンさん、向こうに気を感じませんか？
คุณลินลินครับ รู้สึกถึงพลังไหม
本当だ。
จริงด้วย
さっきの連中とは違う感じの気だな。
เป็นจิตที่ต่างไปจากพวกเมื่อกี้นะ
今度こそナメック星人かも。
คราวนี้อาจจะเป็นชานาแม็กก็ได้
あ、
นะ
隠れろ。
หลบเร็ว
あっちから別の怪しい気が近づいてくる。
มีพลังจิต อื่นที่น่าสงสัยกำลังใกล้เข้ามา
ブルマさんも早く隠れて。
คุณบูมารีบซ่อนตัวเร็ว
絶対にさっきやっつけた奴らの仲間ですよ。
ต้องเป็นพรรคพวกของเจ้าตัวที่จัดการไปเมื่อกี้แน่ๆเลย
え？
เอ๊ะ
来た。
มาแล้ว เพียบเลย อย่างซิ่ง
行っちゃった。
ไปซะแล้ว แต่เมื่อกี้มันอะไรกันแน่นะ
でも、今のは一体何だったの？
ブルマさん、
คุณบูมา
ドラゴンレーダーで確認してください。
ตรวจสอบ ดราก้อนเรดาร์ดูสิครับ
4 つのドラゴンボール
มีการรวบรวมดราก้อนบอล4ลูก
集まってましたよね。
ไว้ด้วยกันอยู่ใช่ไหม
持っていたのは、
คนที่ถือมันอยู่
あいつらかどうか。
เจ้าพวกนั้นหรือเปล่า
そうよ、
ใช่แล้ว ไม่ผิดแน่
間違いないわ。今のが陽子のドラゴンボールを持っていたんだ。
เจ้าพวกนั้นเมื่อกี้มีดราก้อนบอลอยู่ 4ลูก
やっぱりそうか。
เป็นอย่างนั้นจริงๆด้วย
ご飯、見たか？
โกฮังเห็นไหม
はい。ものすごい
ครับ
力を感じました。
รู้สึกถึงพลังมหาศาล
あのチビ、
เจ้าตัวเล็กนั่น
ベジータより
มีพลังมากกว่าเบจิต้า
もっともっととんでもないかもしれない。
อาจจะแกร่งจน น่าเหลือเชื่อยิ่งก็ได้
ベジータより強いって。
แกร่งกว่าเบจิต้าอีกเหรออะไรกัน
ちくしょう。
หน่อย
あんな奴らから
จะแย่งดราก้อนบอลมาจากเจ้าพวกนั้นยังไงดีล่ะ
どうやってドラゴンボールを奪うんだ。
โอเคต่อกันเลย level up ด้วย โอเค
ブルマから連絡を受けた亀仙人は、
ผู้เฒ่าเต่าได้รับการติดต่อจากบูมา
悟空にブルマたちの緊急事態を伝えた。
ได้บอกโกคูเกี่ยวกับสถานการณ์ฉุกเฉินของบูมา
だが、悟空はこんな時のため、
โกคูได้ขอร้องให้ด็อกเตอร์บรีฟ
ブリーフ博士へ
ช่วยสร้างยานอวกาศสำหรับในช่วงเวลาแบบนี้
宇宙船を作ってもらうよう頼んでいたのだ。
เป็นพ่อของบูมานะ
この悟空が赤ん坊の頃乗ってきた宇宙船を改造した宇宙船であれば、
ถ้าเป็นยานอวกาศที่ดัดแปลงจากยานของ ยานโกคูที่มาตอนเด็กทารก จะไปถึงดาวนาเมกได้ในเวลาเพียง
たった6 日でナメック星に着くという。新しくできた船図で一気に回復した悟空は、
6 วัน โกคูที่ฟื้นตัวอย่างรวดเร็วจากการกินถั่วเซียนที่ได้มาใหม่
すぐにナメック星に向けて出発
รีบเดินทาง มุ่งไปยังดาวนาเมกทันที
した。
それじゃあ、オラ行ってくる。
ฉันไปแล้วนะ
宇宙船の人工重力装置を使って修行しねえと、
ต้องรีบใช้อุปกรณ์สร้างแรงโน้มถ่วงเทียมของยานอวกาศฝึกวิชาทันที
6日間でベジータを超えなきゃなんねえしな。
ต้องแกร่งกว่าบีต้าให้ได้ภายใน6วันซะด้วยสิ โอเคกลับมาที่ฝั่งพวกบูมาคริลินนะ
ねえ、
นี่
さっきの連中、
เจ้าพวกเมื่อกี้น่ะมุ่งตรงไปยังดราก้อนบอลตรงนี้เลย
ここのドラゴンボールにまっすぐ向かってるわ。
そこの位置は。
ตำแหน่งนั้นมัน
さっきクリリンさんが今度こそナメック星人かも。
เป็นจุดที่สัมผัสได้ถึงพลังที่เมื่อกี้ คุณคริลินบอกว่าน่าจะเป็นชานาแม็กนี่
気を感じたところだ。
俺、そこに行って様子を見てくる。
ฉันจะไปที่นั่นเพื่อดูสถานการณ์อ่ะผมไปด้วยฮะ
僕も行きます。ちょっと待ってよ。
เดี๋ยวก่อนสิ
私一人でこんなとこに置いとく気？
คิดจะทิ้งฉันไว้คนเดียวที่แบบนี้เหรอ
ここの方が
ที่นี่น่าจะปลอดภัยกว่าเยอะเลยนะ
ずっと安全だと思うけど。
そういえばそうね。
จนกว่าจะไป จะว่าไปมันก็ใช่อ่ะเข้าใจแล้วอ่ะ
わかったわ。この洞窟の中に
ฉันจะใช้แคปซูล
カプセルで家を作って待ってるわ。
สร้างบ้านรอในถ้ำนี้นะ
ごはん、なるべく気を抑えながら急ぐんだ。
โกฮัง พยายามควบคุมพลังจิต
はい。
เรารีบไปกันเร็วครับ
非道のフリーザ
ฟรีเซอร์ผู้ชั่วร้าย ช่วยเด็กชาวนาแม็กให้รอดพ้นที
ナメック星人の少年を救え。
ต้องค่อยๆกระโดดไป
ナメック星人さんたちの村があるんでしょうか。
จะมีหมู่บ้านของพวกชาวนาแม็ก จริงๆไหมครับเนี่ย
多分な。
คงมีนะ
できるだけ急いだ方が良さそうだ。
รีบไปให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ดีกว่า เฮ้ย เจอแล้ว
あ、
เอ๊ะ
奴ら、
พวกนั้น
何やってんだ。
ทำอะไรกันน่ะ
神様やピッコロとそっくり。
เหมือนพระเจ้ากับพิกโกโลเปียบเลยอะ
ナメック星人だ。
ชาวนาแม็กนี่นี่
私はドラゴンボールとやらを集めているフリーザというものです。
ฉันเชื่อว่าฟรีเซอร์กำลังรวบรวมดราก้อนบอลอะไรนั่นน่ะ
ここにドラゴンボールが
คิดว่าที่นี่น่าจะมีดราก้อนบอลอยู่ลูกนึงนะ
あると思うのですが。
知らん。そんなものは持っておらん。
ไม่รู้ ไม่มีของพวกนั้นอยู่หรอก
くくくく。そんな低い戦闘力で
มีพลังต่อสู้ต่ำแค่นี้ยังกล้ามาทำไขสืออีกนะ
よく島を出たもんだ。あの機械で
ใช้เครื่องนั้นตามพวกเรามาถึงหมู่บ้านเล็กๆที่กระจายอยู่ในดาวนาเม็กอันกว้างใหญ่นี่เหรอ
この広いナメック星に点在するわずかな村の我々を探し出したのか。
他の長老たちは
ผู้เฒ่าคนอื่นเขายอมบอกกันง่ายๆนะ
とても素直に教えてくれましたよ。
素直だと嘘を言いよって。
ง่ายๆงั้นเหรอ อย่ามาโกหกนะ
いえいえ、こうしたら素直になられましたよ。
เปล่าพอจะทำอย่างนี้ก็บอกกันง่ายๆเลยแหละ
ザーボンさん、見せてあげなさい。
สตาร์บอลแสดงให้ดูหน่อยสิ ครับ อุ้ย อะไรนะ
お、
ฮ่าฮ่า
これでお分かりのはずでしょう。
เท่านี้ก็น่าจะเข้าใจแล้วใช่ไหม
これ以上意地を張ると、
แต่ยังดื้อดึงอยู่แล้วก็ต่อไปเด็กคนนั้นต้องตายนะ
次はその子供が死ぬことになりますよ。
なんて奴らだ。
เจ้านั่นนี่มันอะไรกัน
ひどい。
โหดร้ายจังครับ
ドラゴンボールを集める目的は。
จุดประสงค์ที่รวบรวมดราก้อนบอลคืออะไรอ่ะ
つまらないもの。
ก็เพื่อขอพร น่าเบื่อไปน่ะฉันอยากได้ชีวิตที่เป็นอมตะน่ะ
私に永遠の命をいただこうと思ってます。
この者がたとえドラゴンボールを集めて
คนคนนี้ถึงจะรวบรวมดราก้อนบอลได้คงไม่สามารถทำในสิ่งที่ปรารถนาเป็นจริงได้
ことはおそらくできまい。いや、やむを得ん。
ช่วยไม่ได้
だが
แต่ต้องสัญญานะ
約束しろ。子供には絶対手を出さんと。
ว่าจะไม่แตะต้องเด็กเด็ดขาด
そうそう。
ใช่ใช่
初めから
ถ้าทำอย่างนั้นตั้งแต่ที่แรกก็หมดเรื่อง
そうすればよろしかったんですよ。
これを持ってとっとと立ち去れ。
เอานี่ไป แล้วรีบไปให้พ้นเดี๋ยวนี้เลย
ついでに、あと2個のドラゴンボールのある場所も
ไหนๆก็ไหนๆแล้วช่วยบอกสถานที่ที่มีดราก้อนบอลอีก2ลูกให้หน่อยได้ไหม
教えていただけませんか。ドラゴンボールは
ถ้าไม่รวบรวมดราก้อนบอลให้ครบ7 ลูกพรก็ไม่น่าจะเป็นจริงใช่ไหมล่ะ
7個集めないと願いは叶わないのでしょう。
ふざけるな。
กลับมาทำเป็นเล่นนะ
我々ナメック星人は
พวกเราชาวนาแม็กต่อให้ตายก็ไม่ยอมทำร้ายเพื่อนหรอกนะ
仲間を撃つような真似だけは死んでもできんぞ。
やれやれ、
อะไรกัน
あなたもですか。
นายก็ด้วยเหรอ
やっぱり、あなたも子供も
งั้น จะทำให้ทั้งนายและเด็กนั่นตายเลยดีไหม
死んでもらいましょう。
逃げろ、デンデ、逃げるんだ。
หนีไปเด้นเด้ นี่ ทำลายสเกลเตอร์ไป
しまった、スカウターが。
แย่ละสเกลเตอร์
これでもう我々を見つけられまい。
เท่านี้ แกก็หาพวกเราไม่เจอแล้ว
皆殺しだ。
ฆ่าให้หมดเลย โอ้โห เจ้าพวกนั้น ไอ้เจ้าพวกนั้น
ゲッヘッヘ。
เฮ้ย
こんなガキぶっ潰してもつまらねえがな。
ขยี้เด็กนี่ไปก็ไม่สนุกหรอกนะ
まあ、
แต่
とりあえず、死ね。
ยังไงก็ตายไปซะ หยุดนะ
なんだ
อะไรนะ
てめえは。
แกเป็นใครเนี่ย
お前なんか
อย่างนายนะ
僕がやっつけてやる。
ผมจะจัดการเอง
ご飯。
โกหัง เอาสัตว์ก่อน เอา หมูเดี๋ยว อุ้ยเดี๋ยวโอ้ย อุ้ย เอาเดี๋ยวโอ้โหมันชาร์จลบลบลบ มันชาร์จอีกแล้วเอ้ยลบออกมาโอ้ย นี่ไง ซ้ำด้วยลำแสงมัน เดี๋ยวไม่ทัน อุ้ย อุ้ยมันชาร์จ ไม่โดนเว้ย ตาย อุ้ยเดี๋ยวออกมา อุ้ยลบ ล้มโอ้โห ลิ้น มัด แสงตะวัน นี่ตาบอดใช่ไหม นี่ลุม นี่ตาม อึ๊บตามด้วย อะไรดีคัสไต นี่ นี่สามเข้าไป ซ้ำนี่ โกหังมันเผลอแล้วรีบหนีกันแล้ว เฮ้ย นี่ ฮึบ ไป
逃げるんだ、早く。
นี่แล้วเข้า
え、あ。
เอ๊ะ อึ๊บ
追うんですよ、ドドリアさん。
ตามไปสิโดโดเรียจับมันให้ได้
捕まえなさい。
目いっぱい飛ばせ。
พุ่งเต็มที่เลยถ้าถูกจับก็จบกัน
捕まったら最後だぞ。
はい。
ครับ โอ้ยตามมาติดๆมีรายการอะเจ้านั่นเร็วกว่า
ダメだ、奴の方が早い。追いつかれる。
มันตามทันแน่
そうだ、
ใช่โกหัง
ご飯、この子を頼む。
ฝากเด็กคนนี้ด้วย
はい。
ครับ
俺の方を見るなよ。
อย่ามองมาทางฉันนะ
これでも食らえ、
เอานี่ไปกินเถอะ
太陽拳。
มัดระวัง นี่
目が
ฉัน
目が。
หน้ามืดไปเลย
やった、
ชโย
うまくいったぞ。
ไปที่สวย
ご飯、
โกหังซ่อนเร็ว
隠れるんだ。
ฮึบ
え、
เอ๊
はい。
ครับ
おのれ、
นี่แก
どこに行きやがった。
หายไปไหนแล้ว
助かった。
รอดแล้ว
とりあえずブルマさんのところに戻ろう。
ก่อนอื่นต้องรีบกลับไปหาคุณบูมากันเถอะ
お前、空飛べるか？
นายบินได้ไหม
はい。
ครับ
助けてくれて
ขอบคุณที่ช่วย
どうもありがとう。ねえ、君なんて名前なの？
นี่เธอ ชื่ออะไรเหรอ
デンデ。
เดนเด้
ん？フリーザのところから誰か離れた。
มีใครออกห่างจากฟิเซอร์สินะ
この木、
จิตนี้มัน
ドドリアか。
โดโดเรียเหรอ
ちょうどいい。
พอดีเลย
今の俺なら奴一人からやれる。
ฉันในตอนนี้ต้องการจัดการเจ้านั่นคนเดียวได้ โอเค เดี๋ยว
今フリーザを出くわせば、
อึ๊บ
俺は終わりだ。
ไอ้
慎重にやらないと。
ไหนวะ มา ชึบ
ベジータ。
เบจิต้า
よう、ずいぶん久しぶりだな、ドドリアさん。
ไงไม่ได้เจอกันสนานเลยนะคุณโดโดเรีย
貴様が単独になるのを待って。
ฉันรอจังหวะที่แกอยู่คนเดียวมานาน
フリーザさえいなければ
แค่ฟิสเซอร์มีอยู่ก็น่าจะจัดการได้แล้วนะ
なんとかなりそうだからな。
ずいぶん生意気言ってくれるじゃねえ
โอหังไม่เบาเลยนะแก
おとなしく
เอาสเกลเตอร์นั้นมาให้ฉันซะดีๆแล้วหายไปซะ
そのスカウターを俺に渡して消えるんだな。そうすりゃ
ถ้าทำอย่างนั้นน่ะครั้งนี้ฉันจะยอมปล่อยแกไป
この場だけは見逃してやるぜ。
そうか。
<laughs> อย่างนั้นเหรอ
ナメック星人の村を襲っていた貴様らの音声が途中で途絶えたから、
เสียงของพวกแกที่โจมตีหมู่บ้านชาวนาแม็ก ได้หายไปกลางคันก็คิดอยู่แล้วว่าต้องเป็นอย่างนั้น
もしやと思った。やはり貴様ら、
พวกแกสูญเสียสเกลเตอร์ไปทั้งหมดแล้วจริงๆด้วยสินะ
スカウターをすべてなくしたようだな。
ฮ่าฮ่าฮ่า
こりゃいい。
ดีเลยเท่านี้ฉันเข้าใกล้โดยไม่รู้ตัวแล้ว
これで俺が近づいても分かりはしない。こいつが欲しかろう。
อยากได้นี่ใช่ไหม
渡す気になったか？
ตกลงจะให้แล้วเหรอ นี่
なんで壊しやがった。
ทำไมทำลายทิ้งเล่า
そいつがなければお前もナメック星人たちの居場所もわからんぞ。
ถ้าแกไม่มีสเกลเตอร์แกก็ไม่รู้ที่อยู่ของพวกชาวนาเม็กนั่นเหมือนกันนะ
俺が行った地球という星の奴らは、
เจ้าพวกที่จากดาวชื่อว่าโลกที่ฉันไปเยือนมาน่ะถึงจะไม่มีสเกลเตอร์ก็รู้ความ
スカウターなんぞなくても相手の強さや居場所が分かっている。
แกร่งและที่อยู่ของศัตรูได้
地球にいた俺と同じサイヤ人もその特技を持っていやがる。
ชาวไซย่าเหมือนกับฉันที่อยู่บนโลกก็มีความสามารถพิเศษนั่น
だったら俺にだってできるはずだろう。
ถึงงั้นฉันเองก็ต้องทำได้ใช่ไหมล่ะ
わかったぞ。
เข้าใจละ
俺が追ってきたチビどもは
ไอ้เจ้าพวกเปียกที่ไล่ตามฉัน
地球人だな。
เป็นมนุษย์โลกสินะ
貴様、
อย่าบอกนะว่าแกร่วมมือกับมนุษย์โลกแล้วอะ
地球人と手を組みやがったのか。
地球人だと？
มนุษย์โลกอย่างนั้นเหรอมนุษย์โลกมาถึงที่นี่ได้ยังไงอะ
地球人がこんなところまで来るわけなかろう。
ละเมออะไรอยู่ได้
何を寝ぼけてやがる。そんなことより、
เรื่องนั้นน่ะช่างมันเถอะ
なんでさっさとかかってこない。
ทำไมไม่รีบเข้ามาสักทีล่ะ
わかっているぞ。
ฉันรู้นะ
貴様は俺が以前よりはるかに強くなったことを知り、
แกน่ะ รู้ว่าฉันแข็งแกร่งมากกว่าเดิมก็เลยกลัวสินะ
恐れているんだ。スカウターで見たんだろう、
ดูผ่านสเกลเตอร์แล้วใช่ไหมล่ะ
俺の戦闘力。
พลังต่อสู้ของฉันน่ะ
あんな数値は間違いだ。
ตัวเลขนั้นมันผิดแน่ๆสเกลเตอร์ต้องพังแน่ๆ
スカウターの誇張だ。
何をさっさとかかってこい。
นี่ นี่นะ อือ
強く
อือ
強ければ強いほど俺も強さを増していく。地球で死んできた俺ははるかにパワーアップした。
โอ้ย
サイヤ人だ。
อืม ยาย อืม อุ้ย นี่แน่ เออ อืม โอ้ย อืม เฮ้ย เฮ้ย
貴様の自慢のパワーもせいでこのざまだぜ。
นี่
働き者にでも生まれ変わりやがれ。
อ้าย เฮ้ย อือ นี่แน่
待て、ベジータ。
เธอก่อนเบจิต้า
俺を
แต่ปล่อยฉันไปนะ
このまま見逃してくれれば、
ฉันจะบอกความลับให้อย่างหนึ่ง
ある秘密を教えてやる。お前たちサイヤ人の星、
เกี่ยวกับดาวของพวกนายชาวไซยา
惑星ベジータの
ดาวเคราะห์เบจิต้าไง
何？さっさと言え。
อะไรนะ
お前たち
รีบบอกมา
サイヤ人の惑星ベジータは、
ดาวเคราะห์เบจิต้าของพวกชาวไซยาไม่ได้ถูกอุกกาบาตยักษ์ตกใส่แล้วสลายไปหรอกนะ
巨大な隕石がぶつかって消滅関係はない。
サイヤ人の中のほんの一部には、
ชาวไซยาส่วนหนึ่งเกิดมาเป็นนักรบ
お前のように
ที่เก่งเหมือนแก
飛び抜けた戦士が生まれ、
ซึ่งเหนือกว่าคนอื่นและเพิ่มขึ้นเรื่อยๆและเป็นชนเผ่าที่เริ่มมีพละกำลังแล้วก็จะไม่หัวอ่อนยอมเชื่อฟังคำสั่งไปตลอดนะสิ
増え始めた。力を持ち始めれば、いつまでも従順に命令を聞くような民族ではないだけに、フリーザ様はあの時点で
ท่านฟรีเซอร์เลยคิดว่าจำเป็นต้องลงมือไว้ก่อน
手を打っておく必要があるとお考えになった。そして、
ณจุดนั้น แล้วท่านฟรีเซอร์
フリーザ様自らが
ก็ได้กำจัดดาวเคราะห์เบจิต้าไปพร้อมๆกับชาวไซย่าทั้งหมดเลย
惑星ベジータをサイヤ人もろとも消し去ったのだ。だがベジータ、
แต่ว่านะเบจิต้า
フリーザ様に感謝しろよ。
แกต้องขอบคุณท่านฟรีเซอร์นะ
お前の天才的な腕は使えそうだったので、
เพราะฝีมือแกที่เป็นอัจฉริยะก็น่าจะใช้การได้
わざわざお前が星にいない時を
ท่านก็เลยเล็งจัดการเอาตอนแกไม่อยู่ในดาวนะ
狙われたのだ。
ดูถ้าจะช็อกเลยมากเลยสินะ
さすがにショックが大きかったようだな。
勘違いするな、ドドリア。
อย่าเข้าใจผิดล่ะโดโดเรีย
俺には星や仲間や親たちのことなどどうでもいい。
สำหรับฉันน่ะทั้งดาวพรรคพวกหรือพ่อแม่จะเป็นยังไงก็ช่าง แต่ฉันไม่รู้เรื่องนั้นน่ะกลับมาถูกพวกแกใช้งาน
そうとも知らず、ガキの頃から貴様たちにいいように使われていた。
ตามใจชอบตั้งแต่เด็ก
自分に向か
ๆฉันแค่โมโหตัวเองที่เป็นอย่างนั้น เออ เลยท่านฟรีเซอร์ อย่า
フリーザは
ฟรีเซอร์หวาดกลัวต่อพลังแฝง
サイヤ人の底知れぬ可能性を恐れている。
ในตัวของชาวไซย่า
スカウターから聞こえたフリーザたちの通信によれば、
จากการสื่อสาร ของพวกฟรีเซอร์ได้ยินจากสเกาเตอร์
ドラゴンボールというやつは7 つ集めんと効果がないらしい。
ได้ยินว่าถ้าไม่รวบรวมดราก้อนบอล อะไรนั่น 7ลูกก็จะไม่มีผล
とりあえず残り2つ、いや
ก่อนอื่น 2 ลูกที่เหลือไม่สิ
1 つだけでもドラゴンボールを手に入れておくのが先決。
แค่ลูกเดียวก็ได้ ต้องเอาดราก้อนบอลมาให้ได้ก่อน
そいつさえ俺が隠してしまえば、
ถ้าฉันเอามาแค่ลูกนั้นซ่อนไว้
フリーザたちは7 個すべてを揃えることができなくなる。
พวกฟรีเซอร์ก็จะไม่สามารถ หาได้ครบ7 ลูก
そしてフリーザたちの隙をついて、
และถ้าพวก ฟรีเซอร์เผลอเมื่อไหร่ก็เอา5 ลูกที่พวกมันมีอยู่มาเป็นของฉัน
奴らの持っている5個をいただく。
やっと戻ってこれた。
เอ้ย กลับมาได้สักที
何のんびりしてたのよ、あんたたち。
นี่ไป ละเหยอยู่ที่ไหนกันน่ะพวกนายอ่ะ
のんびり。
เออละเหยเหรอ
ん？
เอ๋
何
อะไรน่ะ
その小型のピッコロみたいな子は、
เด็กที่เหมือนพิกโกโลรุ่นจิ๋วนั่นน่ะหรือว่าเป็นคนที่เรียกว่าชาวนาแม็ก
ひょっとしてナメック星人っていうやつ？はい、
ครับ
デンデと言います。
ชื่อเดนเด้ครับ
ふーん、何かいろいろあったみたいね。
ดูเหมือนจะเกิดเรื่องมามากมายเลยสินะ
そうだ、さっき父さんから
ใช่แล้ว เมื่อกี้มีข่าวดีจากคุณพ่อน่ะ
嬉しい連絡が入ったのよ。
え、なんすか？
อะไรหรือครับ
孫くんがここに向かって飛び立ったの。
ซุนโกคูกำลังจะเดินมาที่นี่จะถึงอีก6วันจากนี้
到着はなんとたったの6 日後。しかもすっごい修行をしながらって話よ。
แถมบอกด้วยว่าฝึกวิชาสุดยอดมาตลอดทางด้วย
お父さんが？
คุณพ่อเหรอครับ เจโย ยาฮู
悟空のナメック星到着まで
โกคูจะมาถึงดาวนาเมกในอีก6 วันข้างหน้า
あと6 日。悟空よ、
โกคูได้ยินไหมโกคูเอ๊ะที่ไหน
聞こえるか、悟空。ん？お前一体そこは、もしかして宇宙か？
ที่นี่มันหรือว่าอวกาศอะเงินเหรอ
そうか、ナメック星じゃな。
ดำนาแม็กซินะ
ドラゴンボールが見つかるといいの。
ถ้าหาดราก้อนบอลเจอก็ดีสินะ
なんだよ、何にも知らなかったんか。
อะไรเล่าไม่รู้เรื่องอะไรเลยเหรอ
ナメック星じゃとんでもねえことが起こってんだぞ。
ที่ดาวนาเมกน่ะเกิดเรื่องใหญ่เลยนะ
とんでもないこと？
เรื่องใหญ่เหรอเอาเถอะ
まあ、その話は後で聞くとして、実はな、
เรื่องนั้นไว้ถามทีหลังอะ คือว่า
ここに客が来よったんじゃよ。
มีแขกมาที่นี่น่ะ4คนที่เจ้ารู้จักดีมากด้วยล่ะ
お前もよーく知っておる4 人がな。
まさか。
อย่าบอกว่า
みんなお前がしたよりも厳しい修行を望んでおるぞ。
ทุกคนต้องมาฝึกวิชาสุดโหด ยิ่งกว่าที่เจ้าฝึกอีกนะ
よう、聞こえるか悟空。
ไงได้ยินไหมโกคู
あの世で死んだ神様に会ってさ、
ฉันได้เจอกับพระเจ้าที่ตายไปในปรโลกอ่ะเขาบอกฉันเกี่ยวกับที่นี่น่ะ
ここのことを教えてもらったってわけだ。
4人って言ったな。
บอกว่า4คนเหรอ
ヤムチャと天津飯。
ยำฉาเชนชิงฮัง
ひょっとしてピッコロもいるんか？
หรือว่าพิกโกโลก็อยู่ด้วยเหรอ
てめえだけ強くなっていくのは
ข้าผู้เปี่ยมไปด้วยความภาคภูมิใจคนนี้
この俺様のプライドが許さない。
ไม่มีทางที่ยอมให้แกแกร่งขึ้นหรอก
あと一人はなんとチャオズさ。
อีก
神様が特別に体を再生してくださったらしい。
คนก็ชาวสื่อไงพระเจ้าสร้างร่างกายให้ใหม่เป็นพิเศษอ่ะเพื่อให้ทุกคนฝึกวิชาที่นี่อ่ะ
みんなをここで修行させるためにな。
すげ
อุ้ยสุดยอดไปเลย
え、よかったな。
ดีจังเลยนะ
ほらもう今
ตอนนี้ฉันกำลังมุ่งหน้าไปที่ดาวนาเมกน่ะ
ナメック星に向かってんだけど、100 倍の重力を出せるように
แต่ว่า ถ้าได้ขอให้ดัดแปลงยานอากาศที่มีแรงโน้มถ่วง 100เท่าแล้วก็เริ่มฝึกวิชาน่ะ
宇宙船を改造してもらって修行始めてんだ。あと5日半でうんと強くなんねえと
ถ้าไม่แกร่งขึ้นสุดภายใน 5วันครึ่ง
えれえことになっちまうからな。
จะกลายเป็นเรื่องใหญ่อะนะ
そういえばさっきも言っておったな。
จะว่าไปเมื่อกี้ พูดถึงใช่ไหมเล่ามาสิ
話してみろ。
โกคูเล่าเรื่องที่ผ่านมาให้พวกไคโอฟัง
何？
อะไรนะ
悟空でさえ手に負えなかったベジータを上回る奴がいるっていうのか。
จะบอกว่ามีคนที่เหนือกว่าเบจิต้าหรือแม้แต่โกคูยังทำอะไรไม่ได้งั้นเหรอ
まさかそいつは
อย่าบอกนะมันคือ
フリーザでは。
ฟิเซอร์
さあ、そいつは聞いてねえけど、
ไม่รู้สิไม่ได้ถามชื่อท่านไคโอรู้จักเหรอ
海王様は知ってんか？
悟空よ。
โกคูเอ๋ย
もしそうなら絶対
ถ้าใช่มันแล้วก็อย่าไปยุ่งกับมันเด็ดขาดถ้าทำให้มันโมโหจะเกิดเรื่องใหญ่
そいつには手を出すんじゃないぞ。奴の怒りを買えばとんでもないことが起こる。お前のためだけに言っておるのではないぞ。
นี่ไม่ได้พูดเพื่อเจ้าคนเดียวนะ แต่พูดเพื่อทุกคนในโลก
地球やナメック星、その他の星の
ดาวนาแม็กแล้วก็ดาว
みんなのために
อื่นๆด้วย
おるのだ。
そんなにすげえやつなんか。
มันเก่งสุดยอดขนาดนั้นเชียวเหรอ
ちょっと見てみてえな。
อยากลองดูจังเลย
絶対に近寄るんじゃないぞ。
ห้ามเข้าใกล้มันเด็ดขาดนะเข้าใจแล้วนะ
わかったか？
長老ってやつはいるか。
เจ้าคนที่ชื่อผู้เฒ่าอยู่ไหม
己がドラゴンボールをもらいに来てやった。
ฉันคนนี้มาเอาดราก้อนบอลน่ะ
ベジータの暗躍、
แผนลับของเบจิต้าการต่อสู้แย่งชิง
ドラゴンボール争奪戦。
ดราก้อนบอล
クリリンさん、
คุณลิลิน นี่มัน
木が
พลังลดลงไปเรื่อยๆ
次々と減っていく。
เอ๊ะ
またナメック星人が
ชาวนาแม็กถูกฆ่าอีกแล้วเหรอ
殺しているのは
คนที่ฆ่าก็คือ
俺たちが
เป็นพวกพลังจิตที่เรารู้จักกันดี
よく知っている木だ。ベジータ。
เบจิต้า
ベジータと
ไม่ว่าจะเป็นเบจิต้าหรือฟิเซอร์
あのフリーザって野郎の
ใครก็ตามที่ได้ชีวิตอมตะไปแล้วก็
どっちが永遠の命を手に入れてもこの世はおしまいだ。
โลกนี้ต้องจบสิ้นแน่
一つのドラゴンボールを私たちが見つけて隠してしまえば、
ถ้าพวกเราหาดราก้อนบอลได้หนึ่งลูกแล้วซ่อนเอาไว้
あいつらは絶対に揃えられないんだけど。
พวกมันก็จะไม่มีทางรวบรวมจนครบได้ แต่ว่า
そんなことをしたら
ถ้าทำอย่างนั้นอ่ะ
あいつら
พวกมันก็ต้องหาจนฆ่าชาวนาเม็กหมดทุกคนอ่ะ
すべてのナメック星人を殺すまで探し続ける。
そんな。
ไม่จริง
あなたたちのことを教えてください。
ช่วยเล่าเรื่องของพวกคุณให้ฟังหน่อยครับ
どこから来たのか、な
มาจากที่ไหน
ぜドラゴンボールのことを知っているのか。
ทำไมถึงรู้จักดราก้อนบอล
星のみんなを助けてください。
ได้โปรดช่วยทุกคนในดาวเราด้วย
俺たちは。
พวกเราคือ
そういうことだったんですか。
เป็นหนึ่งนั้นเหรอครับ
やっと
ในที่สุดปริศนาเกี่ยวกับพวกคุณก็กระจ่างแล้ว
あなたたちの謎が解けました。僕についてきてください。
ตามผมมาเลยนะครับผมจะพาไปหาผู้เฒ่าสูงสุด
最長老のところへ案内します。え？
เอ๊ะ
最長老？
ผู้เฒ่าสูงสุดเหรอ
どうしてその最長老のところへ行くんだ？
ทำไมถึงไปหาผู้เฒ่า สูงสุดล่ะ
僕たちの村を襲った奴たちは
พวกที่โจมตีหมู่บ้านของพวกเรามีดราก้อนบอลแล้ว4ลูก
ドラゴンボールをすでに4 つ持っていた。それからあなたたち、
และพวกคุณก็บอกว่ามีคนมากมายถูกฆ่าอยู่ทางนั้นใช่ไหมครับ
今あっちの方向で人がたくさん殺されているって言ったでしょ。
ああ、多分
น่าจะคนที่ชื่อเบจิต้าน่ะ
ベジータってやつに。
もう一つも気が残ってない。
ไม่อะพลังที่จิต
全滅させられたんだ。
หรือแม้แต่จุดเดียวถูกฆ่าหมดแล้ว
だとしたら、
ถ้าอย่างนั้นอ่ะในดาวนี้ก็แทบจะไม่เหลือชาวนาแม็กอยู่แล้ว
この星にはもうほとんどナメック星人は残っていない。
そうか。
งั้นเหรอ
ベジータの襲った村のドラゴンボールも見つけられたとしたら、
ถ้าเจอดราก้อนบอลในหมู่บ้านที่เบจิต้าเขาโจมตีแล้ว
残りは
ก็จะเหลือแค่ลูกเดียวเท่านั้น
たった一個。ひょっとして、その一個を持っているのが最長老さんか？
หรือว่าอีกลูกนั่นอยู่ที่ผู้เฒ่าสูงสุด
はい。
ครับ
いかん。
ไม่ได้การอะถ้าเบจิต้าตามไปที่ผู้เฒ่าสูงสุดเจอ
ベジータが最長老のところに行き着いたら7 個目のドラゴンボールも奪われてしまう。
ดราก้อนบอลลูกที่7 ก็ถูกแย่งชิงไปด้วย
早く最長老に知らせてあげないと。
ต้องรีบไปบอกผู้เฒ่าสูงสุดให้เร็วที่สุด
俺がついていく。ご飯とブルマさんは
ฉันจะตามไปเองโกฮังกับบูมารออยู่ที่นี่นะ
ここで待っててくれ。たくさんで行っても意味がない。
ไปกับหลายคนก็ไม่มีความหมายอ่ะ
わかりました。
เข้าใจแล้วครับ
気をつけて。
ระวังด้วยนะ
こいつがドラゴンボールに間違いあるまい。さてと、
นี่ต้องใช่ดราก้อนบอลแน่ๆ เอาละ เจ้านี่
こいつを。
เบจิต้าขว้างดราก้อนบอลลงทะเลสาบ
ここに沈めておけば、
ถ้ามันจมอยู่ใต้น้ำเนี่ย
誰にもこのドラゴンボールは見つけられん。
ก็จะไม่มีใครหาดราก้อนบอลลูกนี้เจอ
フリーザたちの持っているドラゴンボールは5個。
พวกฟิสเซอร์มีดราก้อนบอลอยู่5 ลูก หาอีกลูกที่เหลือแล้วกัน
残る1個を探すか。ん？このパワーは、
พลังนี่มันซาบอน
ザーボン間違いない。
ไม่ผิดแน่
待っていたんだ、単独で動き出すのをな。奴を仕留めて、
<laughs> รอเวลาที่มันอยู่คนเดียวมานานแล้ว จะจัดการมัน
ドドリアのように。
ให้เหมือนโดเรียเลย โอเคครับสำหรับ part นี้เดี๋ยวก็ต้องขอจบไว้ตรงนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเรา part หน้าเราจะมาดูกันว่าเบจิต้าจะไปกำจัดซาบอนได้หรือไม่ พวกคุริลินจะไปหาผู้เฒ่าสูงสุดแล้วหาดราก้อนบอลอีกลูกหนึ่ง ทันเวลาก่อนที่ฟิเซอร์หรือเบจิต้าจะไปเอาก่อนหรือเปล่า เรามาต่อกันในตอนหน้านะครับสำหรับวันนี้ผมต้องลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับผม